นี่คือศิลาจารึกปราสาทตาเมือนธม หินทรายขนาดสูง หนึ่งร้อยหก เซนติเมตร จารึกอักษรขอมโบราณ ภาษาเขมรและสันสกฤต ศักราช แปดร้อย หรือพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ได้จากระเบียงคดด้านทิศใต้ ปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ คำจารึกได้กล่าวถึงอาณาเขตของปราสาทเมืองตาเมือนธม และการถวายสิ่งของแด่พระศิวะเทพ แสดงถึงจารึกสำคัญหลักเขตบอกและกล่าวถึงผู้ที่ถวาย กัลปนะ สถานที่เทวะนี้ให้แด่พระศิวะเทพ และบอกเขตในศาสนสถานอย่างชัดเจนว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างถวาย นี่คือจารึกที่บอกถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาในสถานที่แต่ละสถานที่เราจะเห็นได้ว่าปราสาทตาเมือนธมมีความยิ่งใหญ่และถือว่าเป็นปราสาทที่มีผู้คนเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาตลอดจนถึง มีชนชั้นต่างๆที่เป็นพระราชนิกูลและชนชั้นปกครองก็ได้เข้าร่วมการถวายสิ่งของนี้แด่พระศิวะเทพอันตั้งอยู่ในปราสาทตาเมือนธมนี้เช่นเดียวกัน